วันนี้ก็อยู่กับ ช่องโกะนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนรับของฟรีเป็นแฮมเป็นฮอทดอกนะครับ ที่มันเป็นกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ให้กดตามของมันเลยนะครับ กดสีชมพูนะครับ รอสักครู่นะครับ กดแต่ค้างเข้าเลยนะครับ <coughs> ให้ทุกคนมาตามผมเลยนะครับ เดี๋ยววะทางนู้นนะครับ โอ้ ทุกคนมาตามผมได้เลยนะครับ โอ้ย โอ้ยุ่งยาก ให้ทุกคนมาตามผมได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเจอสะพานสีนี้นะครับ ให้ทุกคน ตามผมมาเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ตามมาได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับให้ทุกคนก็จะเจอประตูตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดจักรยานแล้วก็กดบาสสปินนะครับปั๊บ ปั๊มเรียบร้อยได้เลยนะครับ ออกมาดูกันครับทุกคน